แผนการเรียนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์
แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ เป็นแผนการเรียนที่มีหลักสูตรคล้ายคลึงกับห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ แต่ในแผนการเรียนของเรานั้นจะมีคาบ self study เพื่อให้น้องๆได้ศึกษาเรียนรู้ได้ด้วยตนเองครับ และยังมีหลักสูตรที่นอกเหนือจากวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์อีกมากมายเลยนะครับ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะครับ งั้นเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆไปชมแผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์กันเลยครับ
แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ของเรา มีจุดเด่นหลักๆสองด้านด้วยกันค่ะก็คือ ด้านการเรียนและด้านกิจกรรม และที่สำคัญนะคะ ค่าเทอมของเราเนี่ยยังมีราคาที่สบายกระเป๋า สามารถช่วยลดภาระผู้ปกครองไปได้เยอะเลยค่ะ นี่นี่ห้องของเรานะไม่มีรายวิชาเรียนโครงงานนะคะทำให้น้องๆได้นำเวลาไปทบทวนบทเรียนค้นหาตัวเอง เพื่อเป็นการใช้เวลาให้เกิดประโยชน์อีกด้วยค่ะ แถมแถมแถมห้องเรานะคะยังได้เรียนห้องแอร์ฉ่ำๆฟินๆกันด้วยนะ
สำหรับรายวิชาในแผนการเรียนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ของเรานะครับ มีทั้งความหลากหลาย ความเข้มข้น และความครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นวิชาฟิสิกส์ เคมี ชีววิทยา เรายังได้เรียนกับคุณครูที่มีความสามารถที่สอนในห้องเรียนพิเศษ ต่อไปยังมีวิชาสังคมศึกษาและภาษาศาสตร์ ในวิชาภาษาศาสตร์เนี่ยมีทั้งภาษาไทย ภาษาจีน และภาษาอังกฤษ ซึ่งยังได้เรียนกับคุณครูเจ้าของภาษาเองอีกด้วยครับ สำหรับวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยเรายังแบ่งย่อยเป็นสามวิชาเลย เป็นวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติม ภาษาอังกฤษพื้นฐานและภาษาอังกฤษฟังพูด ซึ่งมั่นใจครับว่าว่าวิชาภาษาของเราเนี่ย up skill ให้กับเพื่อนๆพี่น้องๆทุกคนได้อย่างแน่นอน
นอกจากทฤษฎีที่ครบเครื่องแล้วนะคะ ยังมีการทดลองสนุกๆอีกมากมาย รอน้องๆมาเข้าร่วมกิจกรรมกับพวกพี่อยู่นะคะ
มีกิจกรรมทัศนศึกษาส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ภายนอกห้องเรียน กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ที่มีนิทรรศการแฟชั่นโชว์ นักเรียนคนใดที่มีความสามารถด้านไหน สามารถร่วมกิจกรรมด้านนั้นได้ และยังมีการทดลองแต่ละสาขาวิชา เพื่อให้ได้ร่วมสนุกกันอีกด้วยครับ กิจกรรมความสามารถทางด้านกีฬา ส่งเสริมให้นักเรียนที่มีความสามารถไปแข่งขันและฝึกซ้อมโดยทางคณะครู และเพื่อนนักเรียนคอยสนับสนุนและหาเวลาว่างทบทวนบทเรียนให้ ส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถทางด้านวิชาการ ไม่ว่าจะเป็นมารยาทไทยและด้านดนตรี ฝึกซ้อมก่อนเข้าแถวและพัฒนาไปแข่งระดับประเทศ โดยมีเพื่อนๆและคณะคุณครูคอยสนับสนุนครับ เอาละครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่ๆที่จบจากแผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์กันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าพี่ช่วยแนะนำตัวเองแล้วก็ช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับว่าตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่ไหนครับ
พี่ชื่อสุกฤษชัยเพชรนะ พี่มาจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตนครศรีธรรมราช ตอนนี้พี่ศึกษาอยู่ชั้นปีที่หนึ่งอ่าตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่คณะครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสังคมศึกษา
โอเคครับอ่าพี่ช่วยบอกหน่อยนะครับว่าตอนที่เรียนเนี่ยสังคมเพื่อนๆในห้องเป็นยังไงบ้างเหรอครับ
เพื่อนก็การเป็นเพื่อนการเป็นเพื่อนของเรา เราก็มีการกระทบกระทั่งแต่สุดท้ายผลงานก็ออกมาดีเสมอในการทำงานกลุ่มหรือการทำงานกันเป็นทีมครับ
พี่ช่วยบอกหน่อยไหมครับว่าตอนที่พี่กำลังศึกษาอยู่ตอนมัธยมศึกษาตอนปลายเนี่ยพี่ได้ทำหน้าที่อะไรบ้างเหรอครับ
ได้ทำหน้าที่ตอนนั้นเป็นประธานพันธกิจสิ่งแวดล้อมรุ่นที่ห้าแล้วก็ได้เป็นคนช่วยเป็นบรรณารักษ์ในการจัดหนังสือแล้วก็คีย์ข้อมูลในคอมให้คุณครูครับ
โอ้โหถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะครับแต่ก็ขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่กอย่านะคะ นางสาวนนทพัฒน์ศรีอ่อนค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังแผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ทั่วไปค่ะ ถ้าพูดถึงแผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เนี่ยก็จะเป็นแผนการเรียนที่เน้นเกี่ยวกับในรายวิชาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมคณิตศาสตร์พื้นฐาน หรือว่าวิชาฟิสิกส์เคมีชีวะ แต่ก็จะมีวิชาที่เกี่ยวข้องกับด้านภาษาเนี่ยสอดแทรกเข้ามาในหลักสูตรด้วย ไม่ว่าจะเป็นภาษาจีน ภาษาอังกฤษพื้นฐาน หรือว่าภาษาอังกฤษเพิ่มเติม แต่ถ้าพูดถึงข้อดีของแผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ทั่วไปในโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังเนี่ยที่ส่วนตัวเคยพบเจอก็จะเกี่ยวข้องกับการที่ทางโรงเรียนหรือว่าทางคุณผู้สอนเนี่ยได้เปิดโอกาสให้นักเรียนมีการทดลองหรือว่าการปฏิบัติการได้ด้วยตัวเองควบคู่กับการเรียนการสอนไปด้วย ซึ่งก็จะมีคุณครูหรือว่าอาจารย์เนี่ยคอยมาชี้แนะแล้วก็ให้คำปรึกษาในการทำกิจกรรมนั้นๆ เพราะฉะนั้นพี่มองว่าถ้าน้องคนไหนที่มีเป้าหมายหรือว่าจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนแล้วว่าในอนาคตน้องๆอยากที่จะมาเรียนต่อในสายวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เนี่ยพี่ก็อยากจะแนะนำแผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ทั่วไปของโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของน้องๆทุกคนด้วยนะคะ
เป็นไงกันบ้างล่ะครับน้องๆแผนการเรียนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ของเราเนี่ยมีดีกว่าที่คิดใช่ไหมล่ะครับ
แน่นอนอยู่แล้วครับพี่คัตเตอร์ น้องๆก็อย่าลืมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของแผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ไปด้วยกันนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย